จากสถานการณ์วิกฤตนะครับที่มันเกิดขึ้น มันได้สอนบทเรียนอะไรให้เราหลายอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือมันได้สอนให้เรารู้ว่า การเปลี่ยนแปลงภายนอกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมมันไม่ได้ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆก็คือ เป็น สิ่งที่เราจะตอบรับภายใน นะครับ อารมณ์ความรู้สึกของเรา แล้วก็ปฏิกิริยาที่เราจะตอบโต้นะครับ ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราควบคุมได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่ผมจะมาแชร์ในวันนี้ก็คือเรื่องของการมีเป้าหมายนะครับในช่วงวิกฤต เพราะว่าเป้าหมายนี่แหละที่จะเป็นเชื้อเพลิงให้เราเนี่ยสามารถต่อสู้กับอุปสรรคนะครับ มีเรี่ยวแรงที่จะ ดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ ไม่ว่ามันจะมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้น มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ เป้าหมายจะเป็นตัวคอยฉุดให้เรานะครับ ลุกขึ้นมาเดิน ลุกขึ้นมาสู้ แต่ว่า เป้าหมายนะครับในช่วงวิกฤตเหล่านี้ มันก็ควรจะเป็นเป้าหมายที่ ค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับ จากในช่วงเวลาสถานการณ์ปกติ นะครับ ไอสิ่งที่เราเคยตั้งเอาไว้เป้าหมายเดิมที่เราเคยมีไว้ มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง อาจจะมีปัจจัยอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไปนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายในช่วงโควิดเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนะครับลองมาฟังดู คำถามแรกก็คือ ถ้าเรามีเป้าหมายเดิมอยู่แล้ว เราควรจะทำยังไงกับมัน นะครับ ถ้าเรามีเป้าหมายเดิมอยู่แล้วนะครับ คุณมี2ทางเลือก 1ก็คือทำตามเป้าหมายเดิม ทำต่อไป แต่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ นะครับไอสิ่งที่เราเคยอยากจะได้ ความฝันที่เราเคยมี ดูซิว่า ตอนนี้มันยังเป็นไปได้อยู่ไหม ถ้ายังเป็นไปได้เราก็ลงมือทำต่อนะครับ สานต่อให้มันสำเร็จ โดย เปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนวิธีการในการลงมือทำ สถานการณ์แบบนี้มันต้องมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้างแหละ นะครับ เราก็ต้องดูว่าเราควรจะปรับ นะการลงมือทำเพื่อที่จะให้ได้ตามเป้าหมายนั้นเนี่ยนะครับ เป้าหมายนั้นนะครับ เราต้องยืนหยัดในเป้าหมายนั้น ถ้ามันมีค่ามันคุ้มค่าที่จะทำก็ต้องทำต่อไปนะครับ อย่าไปหยุด เพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับ นะ ปรับวิธีการนะครับ เราต้องยืดหยุ่น ในการลงมือทำนะครับ อย่าไปยึดติดกับอะไรบางอย่าง นะครับ แต่ว่าหาเส้นทางอื่นมันอาจจะต้องทำยากหน่อย อาจจะต้องอ้อมไปไอ้ทางที่เราเคยทำมาเนี่ยนะครับ มันปิดครับ มันถูกปิดกั้นด้วยกับ สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เราก็ต้องอ้อมไปนิดนึงนะครับ หาเส้นทางใหม่ๆ ที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายเดิมได้ นะครับ นี่คือตัวเลือกที่1 คือทำต่อแต่ปรับเปลี่ยนวิธีการ 2 ก็คือ ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ หลายอย่าง คงสถานการณ์แบบนี้มันก็คงจะทำให้ได้เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เราก็อาจจะต้องหาเป้าหมายใหม่ๆ นะครับ เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ๆ มุมมองชีวิตใหม่ๆ นะครับ มันก็ต้องมีบ้างแหละ อะไรที่เราเคยฝันมันก็ต้องล้มเลิกไปด้วยกับ ปัจจัยความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น มันไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว มันไม่ได้แปลว่าเราเนี่ยพ่ายแพ้แต่อย่างใด แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เราก็จะต้องปรับไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ เรายังปลอดภัย เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยแหละสำคัญ นะครับ เป้าหมายเดิมที่มันอาจจะ แทบเป็นไปไม่ได้แล้ว นะ เราก็ต้องหาเป้าหมายใหม่ที่เราพอจะทำได้ แล้วก็ลงมือทำต่อ โอเคไหมครับ แล้วสำหรับเป้าหมายชีวิตในช่วงโควิดเนี่ย ถ้าเราจะตั้งขึ้นใหม่ มันควรจะเป็นแบบไหน นะครับ มันมี สิ่งที่สำคัญ 2 ประการที่จะ อยู่ในเป้าหมายของเรานะครับ 1 ก็คือเป้าหมายในช่วงโควิดเนี้ย มันควรจะเป็นอะไรที่ ยืดหยุ่นพอสมควร นะครับ คือ เราเนี่ยมีเป้าอันใหญ่ เรามีเป้าหมายใหญ่รออยู่ นะครับ แต่ว่า เราก็ควรจะมีเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวัน ในแต่ละเดือนหรือในแต่ละสัปดาห์นะครับ เป้าใหญ่รออยู่ เป้าเล็กๆในแต่ละวันเนี่ยควรจะให้มันมีด้วยว่าวันนี้ เราจะทำอะไรบ้าง วันต่อไปเราจะพิชิตสิ่งไหนได้บ้าง นะครับ เดือนต่อไปเราจะพิชิตสิ่งไหน นะครับ ให้เรามี challenge ตัวเองนะครับ ท้าทายตัวเองในแต่ละวัน เพราะว่าบอกเลยว่าอยู่บ้านเนี่ย <coughs> ถ้าไม่มี เป้าหมายในแต่ละวันนะครับ แต่ละวันมันจะเกิดความเบื่อ เกิดความเครียดสะสมไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในทุกๆวันเราควรจะมีเป้าหมายเล็กๆ อะไรที่มันง่ายๆ ที่เราสามารถพิชิตได้ในแต่ละวัน ทำให้มันเกิดขึ้น นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่อง การขายของออนไลน์ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพิชิตนะครับ เราจะทำความสำเร็จในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องการไลฟ์ วิธีการไลฟ์สดขายของอะไรเงี้ย นะครับ เดือนหน้า เราจะ คิด Product คิดผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่าลู่ทางการขายของนะครับ ในเดือนหน้าเราจะได้ หาแพลตฟอร์มที่เราจะ ลงมือขายของอะไรเงี้ยนะครับ คือให้มันมี คือตั้งเป้าเล็กๆในแต่ละวันหรือในแต่ละเดือนแล้วเราพิชิตไปทีละวันนะครับ การทำแบบนี้มันจะทำให้ทุกๆวันเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่คุณจะสามารถสะสมเป็นความสำเร็จเล็กๆ แล้วมันจะก่อตัวเป็นความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่ไปในอนาคตนะครับ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยความสำเร็จมันคือความยิ่งใหญ่แล้วแบบโป้งเดียวจบนะครับ อันนั้นคือเพ้อฝันนะฮะ ในชีวิตจริงเนี่ยความสำเร็จมันคือการสะสม ความสำเร็จทุกๆวันทุกๆวันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอถึงจุดหนึ่งความสำเร็จมันอิ่มมันเอมมันแบบ มันล้นนะความสุขมันล้นเหลือที่เราสะสมไปทุกๆวันกำลังใจมันล้นเหลือ นั่นแหละคือความสำเร็จโดยรวมในชีวิตของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะสะสมความสำเร็จในทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวันต่อเนื่องไป แล้วแต่ละวันมันจะเต็มไปด้วยกำลังใจ แต่ละวันมันจะเต็มไปด้วยความท้าทาย เราจะไม่มี ความเบื่อความเครียด มันจะไม่มีที่ว่างให้ไปคิดเรื่องอะไรอย่างอื่นที่มันจะคอยจะแทรกเข้ามา บางทีเราดูข่าวนั้นข่าวนี้ข่าวนั้นที่มันสร้างความหดหู่ นะครับ มันเข้ามามันก็ทำให้จิตใจเราย่ำแย่ไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้สมองมันว่าง พยายามให้มันเต็มไปด้วยความ ท้าทาย เต็มไปด้วยความ สำเร็จกำลังใจที่มันจะเกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ นี่คืออย่างแรก นี่คือเป้าหมายนะครับ ในช่วงโควิดเนี่ยควรจะมีเป้าหมายในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะครับ ให้เราได้สะสมความสำเร็จสะสมกำลังใจไปเรื่อยๆนะครับ ในทุกๆวัน นะครับ อย่างที่2ก็คือ เป้าหมายในช่วงโควิดเนี่ยนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะช่วงไหนก็แล้วแต่เราควรจะเป็นเหมือนกันก็คือว่าให้เราเน้นความสำเร็จที่เกิดขึ้นภายใน มากกว่าความสำเร็จภายนอก ผมจะอธิบายให้ฟังว่าความสำเร็จภายในกับความสำเร็จภายนอกคืออะไร นะครับ ความสำเร็จภายนอกก็คือสิ่งที่เป็นความสำเร็จทั่วๆที่เราแบบสร้างขึ้นมาที่มันจับต้องได้อย่างเช่น สำเร็จในหน้าที่การงานอาชีพนะครับ มีความร่ำรวย มีธุรกิจประสบความสำเร็จ หรือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของ ครอบครัวความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีตัวตนที่มันจับต้องได้นะครับ ว่านี่คือความสำเร็จที่เราเห็นนะครับ ที่เราเห็นในชีวิตประจำวัน นะครับ อันนี้คือความสำเร็จภายนอก ส่วนความสำเร็จภายในก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวเรา นิสัยใหม่ๆ ความรู้สึกใหม่ๆ แนวคิด ความเข้มแข็ง ประสบการณ์ ความรู้ที่มันเกิดขึ้นใหม่ในตัวเรา อันนี้คือความสำเร็จภายในนะครับ ความแตกต่างของมันก็คือความสำเร็จภายนอกเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ มัน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราทำอะไรสำเร็จแล้ว ไม่ได้แปลว่ามันจะอยู่กับเราตลอดเวลา แล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งนี้ไปตลอด มันไม่ได้อย่างนั้น นะครับ ชีวิตเรามันไม่เหมือนในเกมอ่ะ มันไม่ได้มีเส้นชัยที่แบบตั้งไว้แล้ว พอเราไปถึงจุดนั้น อ้าว คะแนนสูงสุดนะครับ ชนะแล้วเป็นแชมป์แล้ว แล้วก็จบเกม ไม่ใช่ว่าจบเกมแล้ว อ้าว ทำแต้มสูงสุดนะครับ แล้วก็เข้าเส้นชัยไปเลยแล้วชีวิตก็จะมีความสุขยาวเลยตั้งแต่ตอนนั้นนะครับตลอดกาลไม่ใช่ ประสบความสำเร็จแล้วมันก็มีโจทย์ให้ทำต่อ นะครับถ้าเรายังหายใจต่อมันก็ยังไงก็ต้องมีโจทย์ให้ทำต่อ เราสำเร็จด้านธุรกิจแล้วจะทำยังไงให้มันอยู่กับเราต่อไปทำยังไงให้มันไม่ล้มละลายทำยังไงให้มัน รวยแล้วทำยังไงให้รวยขึ้น นะครับหรือมีประสบความสำเร็จด้านครอบครัวหรือมีอะไรแล้วนะครับ ทำยังไงให้มันอยู่กับเราไปเรื่อยๆโดยที่มันไม่เปลี่ยนแปลงมันก็จะมีโจทย์ต่อไปเรื่อยๆแล้วถามว่า การันตีได้ไหมว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะมีความสุขอยู่กับสิ่งนั้นไปตลอด จะไม่มีความทุกข์อะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น มันไม่มีอะไรการันตีได้ นะครับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังมีโอกาสทุกข์ยังมีโอกาสเจอความล้มเหลวยังมีโอกาสที่จะรู้สึกแย่กับชีวิตตัวเองได้อยู่ นะครับเพราะว่าเนี่ยมันคือความสำเร็จภายนอก เราก็ควรจะทำมันนะแล้วควรจะทำให้มันมีอะไรที่จับต้องได้แต่อย่าลืมว่ามันมีความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือความสำเร็จภายใน ความสำเร็จประเภทที่2คือความสำเร็จภายใน มันคือการที่คุณเนี่ยได้พัฒนาตัวเอง นะครับ คิดเสมอว่าเวลาเราลงมือทำอะไรบางอย่าง ได้ต่อสู้กับอะไรบางอย่างเนี่ย มันได้สร้างความสำเร็จภายในอยู่ตลอดเวลาก็คือว่า คุณจะเป็นคนที่ มีประสบการณ์มากขึ้นในเรื่องนั้นที่คุณเจอ คุณจะมีอะไรที่ มีแนวคิดอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มีความเข้มแข็งเกิดขึ้น นะครับ มี ความอดทน มี วิธีคิดใหม่ๆนะครับ ได้สร้างนิสัยอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในตัวคุณแล้วมันเป็นนิสัยที่ดี เป็นนิสัยของคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังสร้างอยู่นะครับ อะไรความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเราการที่ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้น นะครับมากกว่าอดีตมากกว่าเมื่อวานแล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ มีความก้าวหน้านะครับคือ เวลาที่เราเจออุปสรรคเนี่ยนะครับเราอย่าไปมองความล้มเหลวเป็นจุดดำที่เราไม่อยากได้เป็นความด่างพร้อยในชีวิตไม่ใช่เลยนะครับ ความล้มเหลวนี่แหละ มันก็คือสิ่งที่คนเราเนี่ยขาดไม่ได้ เพราะมันเป็นอย่างเดียวเลยที่ทำให้เราเติบโต มันเป็นอย่างเดียวเลยที่ทำให้เรามีประสบการณ์มีความเข้มแข็ง นะครับคุณมาเป็น คุณที่เข้มแข็งอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าคุณผ่านความล้มเหลวแล้วมันก็เป็นประสบการณ์มันเป็นเชื้อเพลิงให้คุณเนี่ย ยังมีเรี่ยวแรงที่จะ ยังมีชีวิตอยู่ต่อถึงตอนนี้ได้เพราะว่าคุณมีประสบการณ์คุณผ่านอะไรมามากน้อยแค่ไหนนะครับมีบาดแผลมีอะไรที่มันล้มเหลวเกิดขึ้นนะครับล้มลุกคลุกคลาน แล้วคุณก็เรียนรู้ว่าอะไรทำให้เรา ได้สิ่งที่ดีสำหรับชีวิตเรานะครับได้มากที่สุด มันคือการเรียนรู้ที่เกิดจากความล้มเหลวมาทั้งนั้นแหละ นี่แหละคือความสำเร็จที่เกิดขึ้นภายใน นะครับความสำเร็จภายนอกเราก็ทำไปส่วนหนึ่งทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมภายนอก แต่ว่าอย่าลืมเน้นด้วยว่าความสำเร็จภายในของเรามันจะต้องเกิดขึ้นด้วย เพราะว่าวันหนึ่งที่ความสำเร็จภายนอกบางทีมันอาจจะล้มคลืนลงไปด้วยความเปลี่ยนแปลงอย่างสถานการณ์ที่เราก็เห็นอยู่ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะทำลายสิ่งที่เราเคยสร้างมาไอ้ความสำเร็จภายนอกมันอาจ จะล้มลงไปได้แต่ความสำเร็จภายในเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้แหละที่มันจะทำให้คุณเนี่ย สามารถลุกขึ้นมาทำอะไรต่อได้ด้วยกับความสำเร็จภายในที่มันถูกเปลี่ยนแปลงมาจากการที่เราเจออะไรมาทั้งหลาย นะครับความสำเร็จภายในตัวตนของเราที่มันดีขึ้นเนี่ยแหละ ที่จะอยู่กับคุณไปตลอดแล้วทำให้คุณเนี่ยนะครับ มีศักยภาพในตัวเองที่จะทำอะไรต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่แหละก็คือ เป็นความสำเร็จเป็นเป้าหมายที่ทุกคนควรมีก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวเอง เพราะว่าสิ่งนี้มันจะอยู่กับเราไปตลอด นะครับ แล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับในเรื่องของการตั้งเป้าหมายในช่วงวิกฤตโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ